มาวันนี้เราอยู่กันในเกมสบายๆกันบ้างในเกม Balatro นะทุกคน มันจะเป็นเกม poker แบบ roguelite เราต้องเล่นเพื่อปลดล็อกด่านต่างๆเนี่ยแล้วก็ปลดล็อกการ์ดต่างๆเพิ่มขึ้นด้วย ความยากของมันก็คือเราจะต้องสู้เก็บตังค์เพื่อที่จะซื้อการ์ดแล้วก็เอามาต่อสู้ในรอบตัดไป เลเวลแรกเนี่ยเราจะข้าม blind ให้หมดเลยเพราะว่า blind พวกนี้นั้นทำให้เราได้เงินเยอะขึ้น Boss the Goat ก็คือไพ่โพดำทั้งหมดจะถูก debuff เพราะงั้นรอบนี้เราจะไม่สามารถเล่นไพ่โพดำทั้งหมดได้ ตอนนี้ไพ่โพดำใช้ไม่ได้เพราะงั้นเราจะทิ้งไพ่โพดำลงไปก่อนแต่ตรงนี้มันสามารถเก็บมาเรียงได้นะเนี่ยเราทิ้งแค่2ใบนี้แล้วกัน ตอนนี้โอ้ยมีตองแต่ไม่มีคู่งั้นขอทิ้ง3กับ6คู่นี้ไปก่อน ยังไงตองตรงนี้โอ้ย งั้นเราต้องลงตองไปก่อน ถ้าลงตองไป1ชุด คือถ้าเราทิ้งอ่ะใน1รอบเนี่ยเราทิ้งได้3ครั้ง ลงได้ทั้งหมด4ครั้ง แต่ตอนเนี้ยเราทิ้งไปแล้ว2ครั้ง เพราะงั้นรอบนี้เราจะต้องเอาคะแนนก่อน เพราะเดี๋ยวคะแนนอาจจะไม่พอ ลงตองเลเวล1ได้มา150คะแนน ยังขาดอีก450คะแนน เฮ้ยได้เลี้ยงรอบนี้10 9 8 7อ้าวขาด6ว่ะงั้นเราจะทิ้งชุดเล็กลงให้หมดเลยนี่ แล้วเรามาลุ้น โอ้โหไม่ได้จ้า เราทิ้งได้รอบสุดท้ายแล้วรอบเดียว งั้นเราจะลงอะไรดีอะมันไม่มีค่อยมีไพ่ให้ลงอะเราลงแต้มเล็กไปก่อน อย่างนี้คือไพ่สูงได้แค่15คะแนน แค่นี้แหละ เราจะต้องไปซื้อการ์ดโจ๊กเกอร์ก่อนเพื่อเราจะได้คะแนนเยอะขึ้นนะ อันนี้ได้คะแนนเยอะแน่นอนแจ็ค10 9 8 7นี่ อย่างนี้คือไพ่เรียง straight เนี่ยมันก็จะบวกแต้มที่เราลงไปอีก รอบนี้74คูณ4นะจะได้สัก300โอเค ขาดอีกแค่150ทุกคนกับการลงรอบสุดท้าย เพราะงั้นเราจะต้องยอมเสี่ยงที่จะทิ้งการ์ดทิ้งไปเลย วัดใจ โอ้โหไม่ตองอะทุกคนเพราะงั้นเราจะได้แค่2คู่2คู่ได้แค่40คะแนนโอ้ my god 40คะแนนมันไม่น่าพอนะไม่น่าพอ150ใช่ไหม50 40 10 60 120โอ้ my god นี่เกมง่ายๆจริงไม่ได้ขาดอีก20คะแนนเองในทุกครั้งที่เรามาเริ่มใหม่เนี่ยมันก็จะเริ่มบลายแบบใหม่ให้เราโอ้ยรอบนี้เราต้องเล่นไพ่หน้าเดียวกัน5ใบไพ่หน้าเดียวกัน5ใบก็คือไพ่สีนะต้องเป็นดอกเดียวกันสีเดียวกันทั้งหมดตอนนี้ที่เราลุ้นได้ก็น่าจะเป็นข้าวหลามตัดเพราะงั้นเราจะทิ้ง5ใบเลยเราเล่นได้แค่ไพ่สีเพราะงั้นอย่างอื่นเราไม่สามารถทำได้อะเราต้องลงไพ่สีอย่างเดียวรอบนี้ฝัดเลเวล1คูณ4นะบวกกับคะแนน70คูณ4ได้มาประมาณ280ยังขาดอีก320เพราะงั้นรอบนี้เราจะเล่นเป็นไพ่โพดำแล้วกันนะโพดำน่าจะได้คะแนนเยอะกว่าโอเคทิ้งไพ่ลงไปไพ่ใหม่ขึ้นมายังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ก็ต้องทิ้งคือเราไม่สามารถลงอันอื่นก็จะไม่ได้คะแนนเลยอันนี้ต้องลงตามสีเท่านั้นจริงๆโอเคเราทิ้งได้แค่1รอบเท่านั้นต้องวัดใจกันแล้วทุกคนทิ้งได้1รอบก็ลงได้1รอบมา77รอบนี้อีก300อุ้ยแค่20คะแนนอีกแล้ว20อีกแล้วเพราะงั้นรอบนี้เราจะตัดสินใจทิ้งรอบสุดท้ายเป็นไงได้โพดำอยู่โอเค โอเคทุกคนเราผ่านบอสรอบแรกไปแล้วบอส The Sidekick ว้าวรอบนี้เราได้มาอีกทั้งหมด296คะแนนโอเคผ่านบอสรอบแรกมาได้แล้วเรียบร้อยฮะเวลาชนะได้เราก็จะได้ตังมาแบบนี้ตอนนี้เรามีตังอยู่ทั้งหมด16เหรียญ16เหรียญอันนี้เป็น Celestial Pack แต่เราอยากได้นี่ก่อนโจ๊กเกอร์เพราะโจ๊กเกอร์สำคัญนะโจ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็นตัวบวกคะแนนที่ดีมากๆเลยตอนนี้มีโจ๊กเกอร์โผล่มา2ใบโอ้นี่คือโจ๊กเกอร์แบบสุ่มตัวคูณกับโจ๊กเกอร์ที่เพิ่มทุกครั้งที่ใช้ Planet Card โอเคเราจะใช้แบบสุ่มตัวคูณนะแล้วก็นี่ไพ่ Planet จะเป็นไพ่ที่เพิ่มตัวคูณให้กับเลเวลของเซตไพ่ที่เราเล่นอะอย่างเช่นอันนี้เราจะเพิ่มเลเวลให้กับไพ่สูงมันก็จะเพิ่มตัวคูณให้กับไพ่สูงเข้าไปเราจะซื้อ Celestial อีกแพ็คหนึ่งรอบนี้เราจะเอาเป็นนี่เราจะเพิ่มเลเวลให้กับ Full House ซึ่ง Full House เนี่ยออกบ่อยนะจะเป็นตอง1ชุดกับคู่1ชุดเรายังเหลือตังค์อีกนิดนึงเพราะงั้นเราจะซื้ออันนี้ติดไว้เพื่อเปลี่ยนไพ่เป็นโพดำได้3ใบไปเลยข้ามบายไปเลยข้ามบายแรกเราได้ Mega Celestial มาเราจะเพิ่มเลเวลให้กับอะไรดีเพิ่มให้กับตองแล้วกันนะเพราะตองนี่ก็มีโอกาสออกค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนี่ตองเป็นคูณ5แล้วแล้วก็เพิ่ม Full House ไปอีก1ชั้นไอ้เป็นไง Full House มาอีกเป็นคูณ8แล้วก็เอาไพ่คู่ไปอีกนี่ไพ่คู่เพิ่มมาไพ่คู่เป็นคูณ3อันสุดท้ายเราจะเพิ่มให้กับ flush แล้วกันเพราะว่า flush นี่เราใช้บ่อยเหมือนกันนะหน้าสีเนี่ยแล้วเราก็จะไปเล่นบายสุดท้ายเหมือนเดิมมาแล้วเมื่อกี้เราเลือกข้ามบายที่2มาทำให้เราสุ่มการ์ดโจ๊กเกอร์ไปอีก2ใบการ์ดโจ๊กเกอร์ตัวที่2นี่ก็คือตัวคูณ1ใบต่อ tarot card tarot card เรามีอยู่1ใบพอดีแล้วก็อันนี้หมุนเปลี่ยนสินค้าในร้านฟรีซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้2ใบนี้เราก็สามารถนำไปขายได้เหมือนกันรอบนี้ดอกจิกมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะงั้นเราจะเปลี่ยนเฮ้ยแต่มันมีตองมาอยู่นะเราเล่นชุดใหญ่ไปก่อนเลยนี่วางไปเลยเป็น Full House level 3ไป Full House level 3มาอุ้ยอันแรกก็แต้มหนักแต้มหนักแล้วคูณ8นี่แล้วตัวคูณแถมเป็นคูณ6เบิ้ลเป็นคูณ14รอบแรกมา 1,800 เป็นไงลงไพ่ชุดเดียวชนะเลยน้องบอกแล้วเกมมัน easy เกมมันสบายๆแต่มันใช้สมองนิดนึงโอเคได้ตังค์ไปอีก8บวกกับรอบก่อนที่มีอยู่2เป็น10เป็น10แต่ว่าการ์ด2ใบนี้เราไม่น่าจะได้ใช้เพราะงั้นเราจะขายนะเพื่อเพิ่มตังค์ให้กับเราหมุนเปลี่ยนของในร้านได้ฟรี1ครั้งเหรอการ์ด2ใบนี้ก็คือเมื่อหงายไพ่ที่มีขอบก็คือไพ่แจ็คแมมคิงจะมีโอกาส1ใน2ที่จะรับเงินอุ้ยทำไมมันดีจังการ์ดบวกตังค์เหรอเนี่ยส่วนใบนี้หากหงายไพ่มือ poker ด้วย straight flush จะสุ่มตารางสเปกตรัมอันนี้ไม่ค่อยน่าจำเป็นเท่าไหร่เพราะงั้นเราน่าจะสนใจเอา Celestial ด้านล่างก่อนไหมเราเปิด Celestial ก่อนถ้าตังค์เหลือเราจะซื้อเราเพิ่มเลเวลให้กับ Full House ต่อเพราะ Full House เนี่ยบอกเลยว่าเราใช้บ่อยมาก Full House level 4ตอนนี้คูณ10แล้วแล้วก็ซื้อ Planet Card อีกอันนึงเพิ่มเข้าไปอีกอันนี้จะมี เรียงกับเรียงเราก็ใช้บ่อยนะ straight น่ะเอา straight แล้วกัน straight ก็จะเป็นเลเวล2เรียบร้อยฮะคูณ7ซึ่งตัวคูณเนี่ยมีผลทำให้เราชนะหรือแพ้ได้เลยนะตอนนี้เราเหลือตังค์แค่3เราไม่สามารถพอซื้อได้หมุนการ์ดฟรีขายไปเลยแล้วกันแล้วเราจะเอาตัวไปทำตังค์เพิ่มก่อนตอนนี้เพราะเราไม่มีตัวคูณคะแนนไปเหมือนเดิมเราจะข้ามไปเพื่อเล่นบายสุดท้ายเลยเพราะเรามันตัวตึงอยู่แล้วข้ามบายนี้มาได้การ์ดโจ๊กเกอร์ด้วย1ใบเฮ้ยอะไรอะตัวคูณชิปบวก100โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะส่วนใบนี้บอกว่าถ้าหากหงายไพ่ครั้งแรกในรอบด้วยไพ่6ใบเดียวไพ่จะทำลายตัวเองและสร้างการ์ดสเปกตรัมอันนี้ไม่น่าใช้เท่าไหร่ตัวคูณบวก1เมื่อทิ้งไพ่อันนี้ก็น่าสนใจนะเพิ่มตัวคูณตามจำนวนมือ poker ที่หงายใน run นี้คิดว่าเราจะเอาตัวบวกคะแนนแล้วกันนะน่าจะน่าสนใจที่สุดมันเลือกได้2ใบงั้นอีกใบหนึ่งเราน่าจะเอาเป็นเราทิ้งไพ่1ครั้งมากสุดก็แค่คูณ4เองงั้นเราจะเอาเป็นใบนี้แล้วกันรอบนี้ค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่าไพ่ที่ถูกจั่วขึ้นมาจะถูกคว่ำหน้าลงทั้งหมดหลังจากเล่นโอ้ my god เพราะเราต้องคิดให้ดีเลยตอนนี้ไพ่เราไม่เรียงเราสามารถเล่นอะไรได้บ้างต้องดูก่อน4 5 9 10 Jack King งั้นเราจะเล่นไพ่ชุดใหญ่แล้วกันโอเคเราจะทิ้งไพ่ชุดเล็กทั้งหมดไปและไพ่ชุดใหญ่ขึ้นมาเป็นยังไม่ได้ชุดนี้ก็ยังเล่นไม่ได้เราอาจจะต้องทำคะแนนสูงๆหน่อยอะ่ะเพราะว่าไพ่ที่เราจะจั่วขึ้นมานี่มันค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้วเราคันแมมตัวเดียวเองอะถ้าเราลงไพ่ใหญ่ไปก่อน1ชุดแล้วเรารอเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าไพ่เราจะจั่วขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นไพ่อะไรเราต้องมีไพ่ที่หงายเหลืออยู่บ้างเราไม่สามารถเล่นไพ่หงายทั้งหมดได้แต่ตอนนี้ตัวคูณแรกมา 3,400 เป็นไงแค่ชุดแรกก็หนักแล้วหนักอึกนี่อันนี้เรียงแน่นอนเนี่ย ace king เราต้องลุ้นว่ามันจะเป็นแมมหรือเปล่าทุกคนอ่ะแต่พี่กิตเชื่อว่ามันต้องเป็นแมมโอ้โหมันเป็น king เป็นคู่ king ว่ะโอ้ยพลิกอันนี้พลิกได้คู่เดียวแต่ว่าคะแนนตัวคูณยังไงตัวคูณบวกอีกหนึ่งเป็น 2,800 เยี่ยมโอเคแม้จะเล่นยากแต่เราก็ผ่านมาได้โอ้เกือบตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่ายังโอเคที่เราทำเงินได้ถึงเท่าไหร่เนี่ยโอ้8เหรียญ8เหรียญบวกของเก่าเป็น13เหรียญตอนนี้อันนี้ตัวคูณบวก4เฮ้ยซึ่งตัวคูณบวก4ก็ดีนะเราจะขาย poker อันนี้แล้วก็ซื้อเป็นใบนี้ก่อนแล้วก็ใช้ใบนี้ด้วยเพื่อสุ่ม planet card อุ้ยเราได้เพิ่มไพ่สูงจ้าโอเคเลเวลไพ่สูงเราเพิ่มขึ้นก็ดีนะคะแนนมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกแต่เมื่อกี้รู้สึกเราจะใช้พลาดไปหน่อยจริงๆมันต้องว่าง2ช่องมันถึงจะได้2ใบเราจะซื้อ planet card อีก planet card นี่สำคัญนะมันบวกคะแนนเยอะมากๆเลยนะมาบวก full house ขึ้นไปเป็นเลเวล4เลเวล5เรียบร้อยคูณ12บอกเลยแล้วกดสุ่มได้อีก1ทีฮะไพ่ใบนี้บอกว่าตัวคูณบวก1ทุกครั้งที่หงายไพ่แต่จะลบ1ทุกครั้งที่ทิ้งเหรอไม่เอาอะไพ่ขอบแต่ละใบในมือมีโอกาส1โอ้บวกตังเหรออะไรที่บวกตังเราเอาหมดฮะไปเลยข้ามใบ โอ้รอบต่อไปคือ คะแนนที่ได้จะต้องเป็นประเภทกำหนดเท่านั้น และจะมีผลแค่มือเดียว หมายความว่าเล่นได้แค่ครั้งเดียว oh my god เราต้องเล่นได้แค่10,000ในครั้งเดียว ไม่เอามันโหดไป เพราะงั้นเราจะเลือกแค่ big blind รอบนี้ ผมว่ามันยากเกินไปอะที่จะเล่นมือเดียวแล้วได้ขนาดนั้น รอบนี้มีโอกาสได้ไพ่เรียงค่อนข้างที่จะสูง แต่ว่าถ้าเราทิ้งล็อตแรกแต่ไพ่มาสีสวยมากเลยอะเราทำไพ่สูงไปก่อนไหมหนึ่งรอบ โอเค เพื่อที่รอบต่อไปเนี่ย เราจะได้แบบมีลุ้นในไพ่ใบอื่นอีก เยอะๆ ถ้าเราทิ้งไปเลยเนี่ย มันอาจจะเสียโอกาสในมือแรกไป มารอบที่ 2 โอ้ยังไม่เรียงนะ3 4 5 ขาด 6 ใช่ไหม แต่เราอยากเล่นไพ่สูงๆไปเลยคะแนนมันจะได้หนักๆไปเลยทีเดียว โอเค แหม่ม king jack ขาด ace ace ก็ได้ 9 ก็ได้ อุ้ยได้ตองว่ะ oh my god ต้องทิ้งก่อนอะตองจริงตองหนึ่งคู่โอเคมาเราได้ full house โอเค full house level 5เราคูณ 12 แล้วบวกคะแนนไปอีก 10 10 10 10 10 อีก 50 เป็น 190 ตัวคูณทั้งบน 7 บวกคะแนนอีก 50 บวกอีก 85 ตัวคูณอีก 4 7,400 รอบเดียว โอเค ดีแล้วที่เราไม่เป็นรอบหมื่น โอ้โห นี่คือยากมาก โอเค 7,500 ชิวๆรอบนี้ ถือว่าเงินยังดีได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ย ในดอกเบี้ยมาด้วยเป็น 11 เหรียญ บวกของเก่า 36 เป็น 47 เป็นไงโคตรรวย อันดับแรกเราต้องเปิด Celestial Pack ก่อนเลย เราจะต้องบวกคะแนนขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ 2 คู่มาใช้ก่อนเลย 2 คู่ เพิ่มเป็นเลเวล 3 ตัวคูณ เพิ่มมาเป็น 4 เปิดอีก Celestial Pack รอบนี้อุ้ยได้ Full House อีกแล้วเห็นไหม Full House ตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะแบบนี่เลเวล 6 แล้ว เรียบร้อยคูณ 14 โจ๊กเกอร์ข้างบน เดี๋ยวดูกันนะ อันเนี้ยเพิ่มโพดำโพดำหนึ่งใบจะได้ตัวคูณเพิ่มไปเลย 3 เปล่าๆ มันจะมีใบหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้อยู่ นั่นก็คืออุ้ยแต่อันนี้ไพ่ขอบบวกตังค์2อันเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เงินเราค่อนข้างฟูอยู่บางอันเราจะขายไพ่ขอบทิ้ง ขายไพ่ขอบทิ้ง 2 ใบเลย ส่วนอันบวกชิปนี่ยังโอเคอยู่ยังใช้ได้อยู่ เราจะซื้อโพดำเข้ามาก่อน 1 อัน โจ๊กเกอร์ใบนี้จะเพิ่มตัวคูณ 0.25 ตามจำนวนไพ่ที่ขายไปนี่ฉันต้องขายไพ่กี่ครั้งเนี่ย หมุนแล้วกัน เราจะหมุนหนึ่งรอบดู โอเค ได้อะไรอ่ะ มีโอกาส1ใน 4 ที่จะเพิ่ม foil hologram หรือ Polychrome Edition ให้กับโจ๊กเกอร์แบบสุ่ม แบบสุ่มเหรอ1ใน4เอาลองซื้อแล้วใช้ เฮ้ย เพิ่มว่ะ โอ้ นี่ไงเพิ่มโฮโลแกรมมาตัวคูณบวก10 โอ้ my god โอ้ my god ไพ่โพดำอันนี้หงายไพ่เล่นครั้งแรกด้วยไพ่ขอบตัวคูณจะเพิ่มขึ้น 2 เมื่อนับคะแนน เออ ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ ข้าม เออ ตัวคูณชิปเมื่อหงายไพ่คู่ ส่วนอันนี้โจ๊กเกอร์ใบนี้ตัวคูณบวก3ไม่เอา ข้ามอีกวิรอบนี้ไพ่คู่ ซื้อแล้วใช้ พอนะตังจะใกล้จะหมดแล้ว เราต้องเก็บไว้ซื้อรอบต่อๆไปบ้าง เพราะการสุ่มรอบต่อๆไปมันก็ยังมีอยู่ เราไม่จำเป็นต้องมาทุ่มรอบเดียวให้หมด สร้าง tarot card หากหงายไพ่ poker ในมือแล้วมี ace เป็น straight โว้ เราไม่เอาแล้วกันไปรอบถัดไปเลยดีกว่า รอบนี้ดูเหมือนว่าบังคับให้เราเข้า Boss the Mouse เพราะว่าเมื่อกี้เราเล่น Big Blind ไปใช่ปะมันจะยังไม่ได้บอสเพราะมันยังไม่ได้ขึ้นอันดับ รอบนี้เราต้องเล่นขึ้นอันดับก็คือเล่นแค่มือเดียวเท่านั้น ต้องได้ 10,000ในมือเดียวด้วย ใช่ไหมแต่ทำไมมันมีมืออยู่ 4 หรือมันแปลไม่ค่อยถูก แต่เราจะไม่เสี่ยงนะเพราะเราจะทิ้งอันที่เฮ้ยแต่เราถ้าเราเล่นโพดำใช่ไหมถ้าเราเล่นโพดำเนี่ยคะแนนมันจะบวกเยอะมาก เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะทิ้งก่อน อันไหนที่ทิ้งได้บ้างเราจะทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อน2ใบ ตอนนี้มีตอง ถ้าเราเอาตองเซตนี้ เราสามารถเปลี่ยนการ์ด3ใบให้เป็นโพดำได้พอเราจะใช้เปลี่ยนเป็นโพดำเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมีการ์ดโพดำจุกๆ รอบเดียวเป็น flush ไป ลองดูทุกคน flush และคะแนนโพดำมันจะบวกเท่าไหร่นี่ตัวคูณบวก3ตัวคูณบวกอีก3ตัวคูณบวกอีก3ตัวคูณบวกอีก3และตัวคูณบวกอีก3ได้กับสุ่มตัวคูณเอา0มันสุ่มได้0ว่ะนี่ตัวคูณอีก4แล้วบวกอีก10เป็น35 8,000 oh my god เฮ้ยแต่ยังไม่แพ้ใช่ไหม oh my god เรายังไม่ได้แพ้เพราะงั้นเราจะทิ้งไพ่ที่ไม่ใช่โพดำแล้วกันนะเพราะถ้าไม่ใช่ไพ่โพดำเราจะลงดิอุ้ยมันก็มีโอกาสหลายอย่างเนี่ยแต่ไพ่สูงลงชุดเดียวก็อาจจะถึง 2,000 แล้วนะไม่เป็นไปตามข้อกำหนดงั้นก็แสดงว่าเราต้องเล่นไพ่สีอย่างเดียว oh my god 1 2 3 4โอเคได้4ป่ะได้4ไม่พอเพราะงั้นเราต้องยอมทิ้งเราทิ้งได้อีก2รอบโอเคมา1 2โอ้ยยังไม่พออยู่ดีไม่ได้ครับไม่ได้เลยครับเรายังขาดโพดำอีกแค่ใบเดียวเองเราทิ้งได้รอบสุดท้ายแล้วอะหมดแล้วอะเพราะงั้นเราไม่มีทางเลือกเราต้องยอมลงมือเดียวอ๋อนี่ไงเขาเขียนไว้ด้านหลังเจอแล้วเล็กๆตรงนี้ว่า flush จะมีผลต่อ flush เท่านั้นเราต้องยอมเสี่ยงอะถ้าเราไม่ได้โพดำรอบนี้ก็คือเราจะแพ้เลยซึ่งโอ้ยได้ว่ะโอ้ยพลิกคดีพลิกแล้วไอ้น้องแล้วพี่กิตเขาได้ flush ไอ้น้องมาบวกดีบวกตัวคูณเข้าไปดีพี่กิตเขาได้ flush เฉยว่ะโอ้ได้ flush อย่างงี้ก็พลิกดีคดีก็พลิกไป เป็นไงบวกอีกบวกตัวคูณอีกแล้วบวก4บวกอีก10 46อีก 9,200 เป็นไงไอ้น้องเกมมัน easy ไอ้นี่เล่นรอบแรกเราก็จะแบบชนะ8รอบเลยเปล่า นี่ roguelite จริงเปล่าแต่หลังๆคะแนนมันจะรับโหดกว่านี้นะมาตอนนี้ต้องเอาโจ๊กเกอร์เพิ่มก่อนแต่เราจะเอา Mega Celestial ก่อนมา Mega Celestial มาเราจะเพิ่มคะแนนให้กับอะไรดีอะ flush เอา flush เพิ่มก็ดีนะเพราะจากเมื่อกี้ที่โดนไป flush คือคูณน้อยมากเลยโอเคตอนนี้ flush คูณ8เรียบร้อยแล้วก็เรายังจะเพิ่มให้กับ Full House เหมือนเดิม Full House ตอนนี้คูณ16เรียบร้อยอยากลองสุ่มดวงดูเอาโจ๊กเกอร์แบบสุ่มดวงแล้วกัน มาเป็นไงได้ไรอุ้ยอันนี้ได้ small blind หรือ big blind จะได้ตัวคูณเพิ่ม 0.5 และทำลายไพ่โจ๊กเกอร์แบบสุ่ม no ตัวคูณบวก10เมื่อหงายไพ่2คู่อ่ะเราเอาไว้ก่อนเราเลือกไว้ก่อนแต่ว่าเราสามารถขายได้ไปรอบถัดไปสะสมตังค์ไว้ก่อนรอบแรกเราถ้าเราข้ามเฮ้ยแต่จริงๆเราเก็บหมดได้นะเราไม่จำเป็นต้องข้ามหมดก็ได้เพราะถ้าเราอยากเก็บเงินเยอะๆเนี่ยเราควรจะแบบเล่นไต่ไปทีละขั้นแต่ถ้าเรากดข้ามเราก็จะได้ buff ด้านล่างไงเลือก1 spectrum card เหรอก็น่าสนใจนะ spectrum card กับเงิน3เอา spectrum card แล้วกันโอเคมา spectrum card มาขอดีๆก็แล้วกันรับเงิน3เหรียญเมื่อหงายไพ่ใบนี้เพื่อทำคะแนนกับนับแต้มไพ่ใบนี้อีก1ครั้งเราจะแบบนับแต้มแล้วกันเราจะใส่ให้เจ้า king ใบนี้แล้วกันโอเคมาอันนี้เราถ้าเราข้ามเราจะได้อะไรการเริ่มต้นและแพ็คในร้านถัดไปฟรีโอ้การ์ดทุกใบฟรีน่าสนใจนะเราไม่ต้องใช้เงินด้วยข้ามไปเลยแล้วกันเราตัวตึงอยู่แล้วมาบอสเดอะอาร์มเจอพี่กิตหน่อยรอบนี้เราต้องทำคะแนนให้ได้ 22,000 ถ้าเรียงตามแต้มนี่สีจริงๆสีก็มีลุ้นแล้วนะเราลองทิ้งไหมถ้าเราทิ้งเพื่อเอาสีแต่การ์ดแดงนี่มันบวกไม่เยอะนะเรายอมทิ้งก่อนแล้วกันเพื่อเอาสีขอสีแดงก่อนโอเคได้สีแดงอยู่พอดีเลยครบถ้วนฮะสีแดงไป flush level 3คูณ8โอ้ยโอ้ยลบมันลบคะแนนก่อนเลยมาถึงมันลบก่อนเลยแต่ไม่เป็นไรเราสู้ได้มา96คูณบวก11คะแนนบวก200คูณอีก4บวกตัวคูณอีก10ไป 5,100 โอ้ my god เราอาจจะต้องเล่น ให้ดีกว่านี้เราลง2คู่ไปก่อนแล้วกันแต่คะแนนมันน้อยไปที่แต่นี้เก็บไว้เล่นชุดใหญ่ได้เราลง2คู่เลเวลเล็กไปก่อนมา2คู่ลบ1ลบ20ไปไม่เป็นไรข้างบนยังมีตัวคูณแถมๆอยู่ ยังบวกตัวคูณบวกไปอีกคูณอีก3บวกอีก6ดีมากบวกอีก5แล้วเราลง2คู่มันจะต้องได้ตัวคูณอีก10ใช่ได้อีก5,800ถือว่าได้อยู่ รอบนี้เราจะต้องทิ้งอุ้ยแต่ อุ้ยมันมีสีมันมี flush นี่แล้วโพดำด้วยอุ้ยคูณกระจายรอบนี้ต้องได้อย่างน้อย 10,000ป่ะมาดูกันมาเริ่มต้นที่คูณ4มาเป็นคูณ7คูณ10บวกอีก3คูณ13บวกอีก3เป็นคูณ16บวกอีก3คูณ19บวก12บวกคูณอีก4บวก45โอ้ย 8,000 ถือว่าไม่แย่เลยนะถือว่าใช้ได้นะอุ้ยเราลงได้สุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วทุกคนแย่แล้วเพราะงั้นเราจะเอาสีหลามตัดแล้วกันเราเล็งไปที่สีหลามตัดก่อนอุ้ย ไม่ได้ว่ะลองทิ้งอีกรอบนึงก่อนนะต้องเอาสีหลามตัดมาให้ได้โอเคได้มาโอเคได้อยู่ลงได้รอบสุดท้ายแล้วคูณ4มีโอกาสถึงอยู่นะอย่างน้อยสัก 5,000 นี่บวก10แล้วนับคะแนนอีกครั้งหนึ่งเป็น20เสริม75บวก7บวก5บวกตัวคูณอีก15โอเคน่าจะถึงคิดว่าน่าจะถึง 5,000 เท่าไหร่ 6,000 เยี่ยมเฮ้ยเก่งเว้ยเฮ้ยมารอบแรกนี้ก็ตึงๆเก่งๆกันไปซะแล้วอ่ะไปรอบนี้ได้ตังค์มาอีกเท่าไหร่ได้ดอกเบี้ยมาอีก2เป็น7เยี่ยมฮะและเราจะได้ซื้อการ์ดฟรีเพราะว่ารอบเมื่อกี้นั้นเราข้ามบายมา เราจะเอา straight flush เพิ่ม straight flush มันจะต้องเป็นหน้าสีแล้วก็เลขเรียงด้วย ซึ่งอันนี้ออกยากมาก เพราะงั้นเราจะเพิ่มเป็นไพ่คู่แล้วกัน ซึ่งไพ่คู่เนี่ยน่าจะได้ผลมากกว่าเยอะเลย Planet อีก1แพ็ครอบนี้เราเลือกเป็น 2 คู่แล้วกัน หรือเราจะเลือกเป็น flush ดี แต่ไพ่คู่เนี่ยมันก็มีโอกาสได้ใช้บ้างอยู่เพราะเราไพ่คู่บ้างดีกว่า เพราะเมื่อกี้เราคูณ 10 จากข้างบนก็โอ้เพิ่มเยอะอยู่นะ สร้าง tarot card 2ใบแบบสุ่มเอาซื้อดิครับผม มาโอ้โหตึงๆ มาอีกแล้ว2ใบ ทุกๆ ครั้งที่หงายไพ่จะได้รับชิปเพิ่มอีก 5 ทุกใบ โอ้ช่างน่าสนใจยิ่งนักอ่ะ อันนี้คะแนนเริ่มหมดแล้ว เราก็จะขายเพื่อที่เราจะเอาใบใหม่ขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวเราสุ่มรอบนึงก่อน เฮ้ยนี่ไพ่สูง เพิ่ม เฮ้ย ไม่มีที่เหรอ oh my god เราซื้อไม่ได้ฮะ ซื้อแล้วใช้ เราซื้อแล้วใช้ดิ เออ เพิ่มไพ่เลเวลสูงเป็นเลเวล4เรียบร้อย ส่วนใบนี้มีโอกาส1ใน2ที่จะสร้าง tarot card น่าจะไม่จำเป็น อ่ะ เราไพ่ที่ใช้สามารถซื้อได้จากร้านค้า อันนี้ก็ไม่น่าจำเป็น ไปรอบต่อไปเลย รอบนี้เราต้องเก็บ The Eye ถึง 40,000 เลยเหรอ อัปเกรด flush เป็นเลเวล3ข้ามเลยฮะ เราต้องการ flush เพิ่มอยู่แล้ว flush เพิ่มมาเป็นเลเวล4ถ้าเรากดข้ามอีกจะได้ planet card เพื่อใช้ทันที จัดดิฮะ มา planet card บวกคะแนนอย่างนี้พี่กิตชอบอยู่แล้ว โอ้รอบนี้ดูเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยมันจะบอกเลเวลปัจจุบันด้วยนะ ไพ่เลเวลสูงนี่เลเวลปัจจุบัน 4 เพิ่มตัวคูณ 1 เราเป็นไพ่คู่ก่อน ตอนนี้ไพ่คู่ดูเหมือนจะจำเป็น เพราะรอบต่อไปที่เราจะต้องเล่นเนี่ย เราจะต้องเล่นไพ่ที่ไม่ซ้ำกันเลยสักรอบนึง คือถ้ารอบแรกเล่นสูง รอบต่อไปต้องเล่นคู่ รอบต่อไปต้องเล่น straight แบบนี้เรามีโอกาสเล่นทั้งหมด 4 รอบ เพราะงั้นเราจะต้องเลือกเล่นให้ดี งั้นเราเลือกเป็น straight เพิ่มเลเวลอีกแล้วกันอะ straight ก็ได้ใช้บ่อยอยู่ straight ตอนนี้ก็คูณ 10 แล้ว ซึ่งคะแนนไม่ได้แย่นะ มาบอส The Eye เราจะต้องห้ามเล่นไพ่ซ้ำกันในแต่ละรอบ งั้นรอบแรกเราจะต้องเล่นเรียงให้ได้ โอกาสที่จะเล่นเรียงนี่ก็ค่อนข้างที่จะสูง เราจะทิ้งอะไรก่อนดี ถ้าเราทิ้งไพ่เซตสูงใช่ไหมแต่ว่าสูงมันยังขาด 9 ถ้าเราลงไพ่สูงไปก่อนตอนนี้น่าจะยังไม่คุ้ม เราจะทิ้งก่อน ขาดแค่ 6 ใบเดียวเอง เราเก็บ 8 ไว้ใบหนึ่งก่อนอะปึ๊บ โอเค ได้เป็น 4 กับแมมว่ะ4กับแมมโอ้ไม่อะงั้นเราจะทิ้งแมมไปก่อน เราจะไม่เสี่ยงเล่นอะไรทั้งนั้น เราจะต้องเอาให้คุ้มที่สุด โอเคมาไพ่เรียงมาแล้วหุยแต่ไพ่4ก็น่าเล่นว่ะเรียงก็น่าเล่น4ก็น่าเล่นแต่เอาเรียงก่อนละกัน7 6 5 4 3ไปเลย วางไพ่จัดไปตึงๆ มีโพดำ3ใบหวังว่าจะได้ตัวคูณเยอะ บวก6บวก10คูณ3คูณอีก3แล้วก็คูณ3โอเคสวย คูณ2คูณ4คูณ10รอบแรกได้ 4,000 โอ้ my god คะแนนโคตรน้อยเลยฮะ รอบนี้ต้องเล่นเป็น2คู่ เราทิ้งเหลือได้ทิ้งได้2รอบเท่านั้นเองอะถ้าเล่นสีอะสีก็ยังไม่พอ เพราะงั้นเราจะทิ้งเป็น2คู่ไปก่อน มีไพ่ที่เราอยากเคลียร์อีก1ใบก็คือ6เพราะงั้นเราจะวางไปเลย ไป โอ้แต้มจะพอไหมอะ40,000อะอันนี้ยากอยู่นะเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายละ40,000เนาะเราต้องทำทุกรอบให้ได้รอบละหมื่นไหมเนี่ย40,000เนี่ยโอ้ my god ได้รอบละ4,000โอ้ my god เราไม่สามารถเล่น2คู่ได้แล้วด้วย ตอนนี้2คู่ไม่สามารถเล่นได้งั้นเราจะทิ้งอะไรดี ทิ้งไพ่เล็กให้หมดก่อนแล้วกัน เพราะทิ้งได้แค่2รอบเท่านั้น โอเค เราได้เซตใหญ่มา1เซตวางเลย นี่มาเซตนี้น่าจะได้คะแนนเยอะอยู่ เพราะว่ามีคู่ ace แล้วก็มี straight ไม่ใช่ straight ตองอ่ะเราเป็น full house full house กับโพดำหมดเลย มันน่าจะได้คะแนนเยอะอยู่นี่คูณ44คูณ54 13,000โอ้โห เซตใหญ่แต่ได้แค่13,000ว่ะ แย่แล้ว เราเหลือเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย เลียงไปแล้ว เหลือสีอย่างเดียวไพ่สูงไพ่สูงเซตนี้ก็ไม่ค่อยน่าเล่นเลย ทิ้ง เฮ้ย ลงไพ่ได้รอบสุดท้ายแล้วว่ะโอ้ my god โอเคฮะ ไม่น่าจะถึง flush level 4ลุ้นๆ มันจะทำยังไงได้ 20,000 ก่อน flush level 4เฮ้ยแล้วเรายังไม่ได้ใช้การ์ดเลยเราเพิ่มประสิทธิภาพไปการ์ดตอนนี้ได้ไหม stop ก่อน stop เลย stop stop ไม่ได้โอ้ my god โอ้ได้แค่ 5,000 เอง นี่เวลาชนะมันก็จะปลดล็อกนู่นนี่นั่นออกมา เพราะว่ามันเป็นเกม roguelite ไง เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วทุกคน ถ้าชื่นชอบ เดี๋ยวมีpart 2มาให้ คอมเมนต์เข้ามาเยอะ ไปแล้วนะ